สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะดวงความรักนะคะและก็ดวงภาพรวมกลุ่มเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุก กำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะอาจารย์ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวท่านช่วยเปิดทางให้อาจารย์ทำนายทายทักดวงชะตาของท่านได้แม่นยำชัดเจนค่ะ เราจะเริ่มต้นที่พลังงานไพ่ภาพรวมพื้นดวงท่านก่อนนะคะ ไพ่ขึ้นมาก็สุดยอดเลยค่ะ The Sun ค่ะเป็นไพ่ที่ดีมากๆโดดเด่นนะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงความสำเร็จความสมหวังที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะหวังในเรื่องอะไรในเรื่องของการเงินก็จะมีเรื่องของเงินเข้ามาติดต่อเจรจาในเรื่องการทำสัญญาข้อตกลงก็จะผ่านนะคะหรือทำเรื่องเอกสารไปต่างประเทศได้เดินทางได้ไปวีซ่าผ่านสอบนะคะเป็นเรื่องของการสอบชิงทุนสอบรับราชการถือว่าได้สอบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งผ่านหมดเลยค่ะไพ่ดีมากนะอ่าตอบโจทย์ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำอสังหาริมทรัพย์เก้าเหรียญมีเกณฑ์ได้รถบ้านที่ดินนะมีเกณฑ์ได้มรดกก็ได้โอ้โหยังมีเกณฑ์ได้รับราบลอยเนาะราบลอยใหญ่หุ้นหวยก็ได้นะอ่าก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างนั้น ได้ด้วยเนี่ย The Sun ประกบกับไพ่หมายเลขหนึ่งหมายเลขเก้าโอ้โหสิบเก้าสวยงามหกหนึ่งเก้าก็เด่นในดวงท่านขึ้นมาเนาะโอเคเนี่ยบางท่านก็อาจจะได้จากการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นพระแม่กวนอิมพระแม่ทับทิมก็ได้นะอ่าท่านสามารถขอขอได้หรือเอ่อ อ่าเป็นพระแม่ อุมาก็ได้นะคะพระแม่ลักษมีก็ได้เป็นเทพองค์ผู้หญิงจะนำโชคให้ท่านนะนะคะหรือถ้าท่านรอคอยอะไรอยู่รอคอยคนรักแน่นอนเขากลับมาปรับความเข้าใจกับท่านได้นะจากพื้นดวงบอกอย่างนั้นเลยรอคอยเรื่องเอกสารสัญญาที่อาจารย์พูดไปผ่านแน่นอนค่ะนะคะไพ่สี่เหรียญมีแต่คนให้โอกาสดีๆกับท่านมีลูกน้องบริวารที่ดีนะคะลูกน้องที่ออกไปก็ขอกลับมาทำงานกับท่านต่อนะคะเขาไปไม่รอดหรอกค่ะเพราะว่าอะไรที่อื่นไม่ดีเท่าท่านไงท่านเป็นคนที่หนึ่งจิตใจดีงามเป็นคนที่ให้โอกาสคนอื่นมีความยุติธรรมถูกต้องนะในที่สุดแล้วเขาก็กลับมานะคะถ้าเป็นเรื่องลูกน้องบริวารนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เหมือนกันแหละค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะไม่เข้าใจกันอ่าเธอคิดอย่างฉันคิดอย่างแต่แล้วในที่สุดไปรอดไหมไปไม่รอดค่ะเพราะเขารู้แล้วว่าคนที่ รักและจริงใจกับเขามากที่สุดก็เป็นคุณนั่นแหละนะคะ โอเค พลังงานไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาเป็นเรื่องของการทำมาหากินละค่ะ ท่านจะมีผลประโยชน์เข้ามาเยอะมากนะคะ อ่าและยังสามารถต่อยอดนะคะ การพัฒนาการ เอ่ออยากขยายธุรกิจกิจการกิจการของท่านให้อ่าแบบ ก้าวหน้าเติบโตไปได้เรื่อยๆ หรือท่านทำงานในองค์กรนะ ท่านก็มีโอกาสที่จะขึ้นตำแหน่งใหญ่ๆอยู่แล้วเนี่ย อืมไพ่สวยงามจริงนะคะ เนี่ยชัยชนะความสำเร็จเนาะท่านสามารถ แบบใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ต้องบอกใช้ความสามารถนะคะ อย่างเงี้ย ไม่ได้แปลว่าเราประจบใครหรือได้เพราะคำพูดแต่ท่านได้จากหนึ่ง สติปัญญาความรู้ความสามารถล้วนๆเลยค่ะเนี่ยความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ทำงานว่างงานอยู่อยากมีงานทำปักนี้ได้งานทำและเป็นงานที่ท่านพอใจพอใจในเรื่องของเม็ดเงินรายได้ พอใจในเรื่องของการอยู่ร่วมกับทีมเวิร์กทีมงานแล้วมีความสุขนะคะ ทุกคนให้ความ เขาเขาเรียกว่าเอื้อ อาทรกับท่านหรือปาณีกับท่านไม่มีใครที่จะเหมือนเขาเรียกว่าเพิกเฉยเมินเฉยกับท่าน ท่านจะได้รับนะคะการต้อนรับที่ดีนั่นเอง โอ้ไพ่ดีมากเลยนะคะ นี่ก็คือพื้นดวงของท่านนะคะ มาต่อด้วย เจาะเรื่องของความรักนะคะ ขอเริ่มที่ คนมีคู่ก่อนนะ พลังงานไพ่ของคนมีคู่ค่ะ ชาวธนูนะคะ ขอฝั่งชาวธนูก่อนเลย พลังงานไพ่จะอ่านดวงท่านมาว่าอย่างไร ชาวธนู ไพ่ขึ้น The Fool โอ้โหลาล้ามากเลย ท่านเขาเรียกว่าไม่สนไม่แคร์ใครทั้งสิ้นอ่าอยู่ด้วยตัวเองได้มีความสุขละล้าอยากไปไหนไปเออประมาณนั้นขึ้นมาเลยนะเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวเองนะอืมนะคะท่านเป็นแบบนั้นเลยคือถ้าเขา ไม่รักไม่สนใจท่านก็ไม่ ไม่สนเหมือนกัน I don't care ไม่แคร์อะไรประมาณนั้นอุ้ยอยู่กับตัวเองแบบมีความสุขมากนะคะหลั่นล้ามากเลยเนี่ย The Fool กับเก้าไม้อาจจะ เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศหรือเปล่าหรือกำลังไปดูงานที่ไหนไหมมีเป้าหมายความสำเร็จในเรื่องงานและท่านก็ทำได้เพราะท่านจริงจังไงอ่าเนี่ยอัศวินถ้วยเป็นภาพคนนั่งสมาธินะมันแปลว่าเอาจริงเอาจังนะคะและท่านก็เหมือนกับพยายามที่จะ หาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองท่านอาจจะมองว่าคนอื่นเขาทำยังไงบ้างท่านก็ไปรู้ในสิ่งที่ ท่านไม่รู้ท่านจะเหมือนไป เหมือนครูพักลักจำอะไปดูว่าเขาทำยังไง อ่าบางทีไม่ได้ไปเรียนกับเขาหรอกแต่บางทีก็ ผ่านๆไป นะคะแล้วไปเจอเขาทำงานร่วมกิจกรรมอะไรอยู่ก็แล้วแต่ท่านจะเข้าไปคุยแล้วท่านก็อาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆมาแล้วมาประยุกต์ก็ได้ อ่าหรือแม้กระทั่งท่านเรียนรู้ในสังคมโซเชียลก็ได้ท่านเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเรียนรู้ได้ไวหัวสมองปราดเปรื่องในแบบนี้นะคะ มันถึงมองว่าดีมากๆในตัวท่านน่ะท่านคิดไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของการเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองลักษณะความรักเหมือนตอนนี้ท่านอยาก ที่จะอยู่กับตัวท่านเอง มีสติมีสมาธิกับตัวตัวเองว่า เออเราจะทำยังไงให้ตัวเรามีค่ามีความสำเร็จในชีวิตเนี่ยท่านน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้น ความรักต่อให้จะ มีปัญหากันท่านก็ไม่ง้อนะไพ่แบบนี้ นอกจากคนนั้นจะต้องกลับมาเอง อย่าหวังว่าท่านจะกลับไป นะคะไม่มีทางอะไรประมาณนั้นเลยอ่ะงั้นก็ดูเขาดิเขาว่าไงล่ะในเมื่อท่านก็อยู่ของท่านได้สบาย ไพ่หนึ่งดาบตอนนี้นะคะเขาก็ทำงานไปด้วยแต่ก็มีเรื่องให้ต้องคิดเนาะโดยเฉพาะเรื่องของท่านเนี่ยเป็นรบกวนจิตใจเขามากเลยอะนะไพ่ Lover เขาก็ยังรักยังปรารถนาในตัวท่านน่ะยังมีความสุขที่จะมีท่านอยู่ในชีวิตนะนั่นคือตัวเขาเนี่ยไม่อยากเสียท่านไปหรอกไพ่ Death อ่ะเออทนไม่ได้แล้วเนี่ยอืม Empress นะคะ เพราะท่านเป็นผู้หญิงที่ แบบเขาอยู่ด้วยแล้วเขาก็มีความสุขนะ นะคะแต่แค่เขาอาจจะยุ่งเนี่ยเป็นคนบ้างานพอสมควรเอางานมาทำที่บ้านก็มีอย่างเงี้ยเห็นไหม เอกสารกองพะเนินทึกอยู่หน้าโต๊ะทำงานเนี่ยตัวเขาก็นั่งทำงานเนี่ยเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเขาอาจจะให้เวลาคุณน้อยหรือเปล่า ไม่ค่อยใส่ใจกันมันก็เลยเหมือนมีปัญหาละหองละแหงมีความไม่เข้าใจกันแต่แล้วเขาก็พยายามที่จะต้อง เอ่อให้ท่านเข้าใจเขาอะอาจารย์ว่าเขาต้อง อธิบายอะไร ที่จะทำให้ท่านแบบ อืมเปลี่ยนใจอะ เปลี่ยนใจมาสนใจเขามารักเขาเหมือนเดิม อ่านั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องทำให้ได้ เออแล้วยังไงอีกอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ ไพ่ขึ้นแปดเหรียญเขาก็ทุ่มเทเนาะไพ่วันนี้ทุ่มเท ทุ่มเทแล้วก็ถึงแม้ว่าท่านนะถ้ากลับไปเนี่ยถึงแม้ว่าท่านอาจจะ ตำหนิตำหนิเขาหรืออืมว่ากล่าวอะไรเขาก็ตาม เขาก็จะยอมรับ ยอมรับสภาพต้องว่างั้นยอมรับสภาพในสิ่งที่เป็นนะเอ่อเพราะไม่ต้องการเลิกกับท่านไง อืมนะคะเขายอมรับสภาพ เพราะไม่ต้องการเลิกกับท่าน และเขาก็จะเหมือนกับสี่ถ้วยก็อยู่ในแบบนี้จนกว่าท่านจะ ใจอ่อนให้เขานะคะถ้างั้นมาดูอนาคตเลยว่าท่านน่ะใจอ่อน กับเขาไหมความสัมพันธ์ ท่านกับเขาไปต่อไหมคะคนมีคู่ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ท่านกับเขาไปต่อกันไหมหรือเป็นยังไงไพ่ราชาไม้โดดเด่นขึ้นมาเลยอู้ไพ่คนตั้งครรภ์โอ้โหสัมพันธ์รวดเร็วนะสัมพันธ์รวดเร็วอ่าอาจจะแปลว่าไปอยู่ด้วยกันมั่นหมายแต่งงานอะไรก็ว่าไปมีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีเกณฑ์วางแผนอนาคตมีลูกด้วยกันอะไรประมาณนั้นเลยมีความสุขหลั่นล้ามากเลยนะบนกองเงินกองทองเลยเนาะอ่าไพ่สีดาบก็อาจจะมีช่วงที่เขาเรียกว่าทบทวนบทบาทของตัวเอง ในการที่จะทำยังไงให้ชีวิตคู่ ระหว่างคุณเขาเนี่ยเขาคิดละจะอยู่ยังไงให้มันไม่ไม่น่าเบื่ออยู่ยังไงให้มันมีความรู้สึกยังเห็นค่าของกันและกันไพ่หกไม้นี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้นแสดงว่าพวกท่านปรับตัวเข้าหากันและยอมรับกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ขอพลังงานไพ่ ความคิดของเขาบ้างนะคะ ไพ่ขึ้น เอ่อ เหมือนเขาบอกว่าเขาจะแบบไม่ไม่พูดเยอะพูดมาก เขาจะอยู่นิ่งๆเงียบๆจะพูดเมื่อเห็นว่าสมควรพูด อ่าประมาณนั้น ก็เลยมองว่าถึงยังไงคุณกับเขาก็มีโอกาสที่จะ ไปมาหาสู่กันได้อีกคงไม่ปล่อยให้ มันว่างเปล่าเห็นเปลที่ปลูก ผูกอยู่กับต้นไม้สองต้นมาเออมันว่างเปล่ามันไม่มีคนมานั่งนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่านะ ขอเวลานิดนึง ขอนิ่งๆก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมานะคะ แล้วยังไงอีกสิ่งที่เขาอยากจะบอก ถึงแม้ว่าความหวัง ในความรักเนี่ย กับท่านเนี่ย นะคะไพ่ก็จะบอกว่าบางครั้งเขาก็ น้อยใจอะไรหลายๆอย่างนะเหมือนท่านไม่เข้าใจเขาหรือเปล่า นะเหมือนเขาบอกว่าเขามองมองบางครั้งมองไม่เห็น เอ่อความหวังอ่ะเออนะไพ่บอกว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นความรู้สึกเขาก็เลยมองว่า ท่านเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เข้าใจเขามากพอ เขาจึงรู้สึกแบบ รู้สึกไม่สบายใจท้อใจอ่ะมีนะคะพลังงานไพ่บอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะเป็น ชนวนของความบาดหมางหรือความขัดแย้งเขาจะนิ่งค่ะ แล้วยังไงอีก อ่าเขาก็ปล่อยคุณไปไม่ได้เห็นไหมคะกำไว้แน่นเลยอ่ะ เขาปล่อยไม่ได้หรอกเขาก็ยังจะมีคุณแบบนี้แหละให้รู้ไว้แม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจ เขาก็ตามเขาก็จะพยายามพยายามต่อไปจนชนะใจคุณและเขาเนี่ยมอบหัวใจสีชมพูสีแดงๆให้คุณแล้วก็บอกว่า ห่วงใย คุณเสมอ เนี่ยข้อความจากเขาไม่ว่าคุณจะมองเขายังไงคุณจะทำปฏิกิริยาเพิกเฉยไม่สนใจเขาเหมือน The Fool ที่ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ไม่สนใจนะ เขารู้แต่ว่าเขารักคุณและจะอยู่ตรงเนี้ยถึงแม้อาจจะมีน้ำตาตกในบ้าง เศร้าใจบ้าง แต่เขารู้ว่าเขารักจริงนี่คือตัวเขาแล้วนะโอเคเรามาดูด้วยไพ่ Romance Angel Children เป็นความรักแบบไร้เดียงสาก็ได้นะคะ Very soon เร็วๆนี้แหละเขาต้องนัดเจอกันกับคุณละ เขามีความบริสุทธิ์ใจ ไพ่เด็กนะรักคุณแบบบริสุทธิ์ใจ ไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะ เขาอะ จะไม่ยอมเสียคุณไปก็ได้ ความรักเนี่ย ถ้ามันหมด passion หรืออะไรเขาจะเป็นคนสร้าง passion ขึ้นมาเองให้คุณกลับมารักเขา เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจ เขาจะ พยายามหาโอกาสเข้าหาคุณ บอกรักคุณ ทำให้คุณรักและลุ่มหลงในตัวเขาอีกครั้งให้ได้ เขาจะเปิดใจทุกเรื่องกับคุณบอกทุกเรื่องของหัวใจที่อยากจะบอกนั่นเอง นี่คือตัวเขา บอกคุณผ่านไพ่ที่อาจารย์ถอดความมาได้นะคะโอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ อืมคนโสดกำลังเหมือนคุยกับใครอยู่ก็ได้นะคะเป็นการเล่นโทรศัพท์อ่ะ อ่าก่อนนอนเนี่ยอืมกำลังส่งข้อความถึงใครบางคนอยู่ก็ได้นะคะ เอ่อมีใครบางคนบอกว่าจริงใจเสมอแสดงว่าคนโสดมีคนคุยแล้วแบบนี้นะคะถ้ายังไม่มีก็ต้องมีเร็วๆนี้ล่ะค่ะ นะ เนี่ย นัดเจอใครบางคนก็ได้นะเนี่ยมีการนัดเจอกันนะคะ คนโสดจะต้องได้เจอใครสักคน ตามที่แรงใจปรารถนานั่นแหละค่ะนะโอเคเรามาดูต่อด้วยไพ่ทาโร่ค่ะคนโสด Knight of Cups เนี่ยต้องมีใครเข้ามาแล้วล่ะค่ะ เป็นการพูดคุยเนี่ยไปตรงกับไพ่ Oracle เลยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุลมเข้ามา ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุลมตุลกุมเมถุนนะกำลังคุยกันอยู่เนี่ยเหมือน ถูกสเปคกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วรู้สึกประทับใจ รู้สึกที่จะเหมือนอยากผูกพันด้วยอยากที่จะเป็นครอบครัวอยากที่จะแบบ แบบมีความรู้สึกแบบมันมันตรงเขาเรียกว่ามันโดนใจอ่ะมันตรงใจเออใช่เลยคนนี้แหละอะไรประมาณนี้หนึ่งถ้วยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยมันคือความรักถ้าเขาเป็นผู้ชายก็มองคุณเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจอ่ะสวยงดงามงามทั้งกายงามงามทั้งใจเออถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มองผู้ชายคนนี้หล่อน่ารักพูดจาดีมารยาทดีนะนั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ คนโสดนะคะและยังไงอีก ขอพลังงานอีกห้าใบหน่อยนะคะ ไพ่ The Fool แต่ความรักครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็เหมือนยัง ยังไม่ต้องการผูกมัดนะคนโสดท่านเองอ่ะไม่ต้องการผูกมัด แต่ต้องการเริ่มต้นคุยอ่าคุยแบบ เขาเรียกว่ามีมีนัยยะของการเรียนรู้ที่จะ สานสัมพันธ์ไปอนาคตน่ะแต่แต่ยังไม่ต้องการผูกมัดแบบทันทีทันใดอ่ะเหมือนท่านยังรักตัวท่านเองยังอยากอยู่กับตัวเองยังอยากที่จะทำอะไรท้าทายกับชีวิตอยู่แต่ก็อยากมีใครคุยให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจเอออะไรประมาณนั้นน่ะได้เจอเจอได้เอ่อมีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรก็ตามเป็นแบบนั้นก็ได้หรือโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศชาวต่างชาติเนี่ยรู้สึกคนโสดก็เหมือนอยากได้ภาษาเขาด้วยนะ เอ่ออยากเรียนรู้เนี่ย ไพ่ The Hangman เนี่ยมันคือเชิงลึกไงอาจจะเป็นภาษาในสิ่งที่เราจะเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะไพ่หนึ่งเหรียญน่ะท่านก็มีเป้าหมายในการ คบนะในการที่จะเลือกใครเข้ามา ในชีวิตเนี่ยท่านไม่ได้นึกถึงแค่ความรู้สึกในเรื่องของความรักเรื่องของ เอ่อความหวือหวาแบบนั้นแต่ท่านมองไปถึงการคบเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อืมมันไม่ได้แปลประโยชน์ในเรื่องเงินหรอกแต่ประโยชน์ในเรื่องของ ความรู้อะไรหลายๆอย่างที่ท่านจะต้องได้นะคะเนี่ย Temperance ท่านจะสามารถแบบ เอ่อตักตวงอะเทน้ำตักตวงความรู้หรือตักตวงผลประโยชน์จากคนที่เข้ามาได้ด้วย คนนั้นอ่ะจะต้องมีผลประโยชน์หรือมีคุณค่ามากพอที่จะให้ท่านรักด้วยนะท่านค่อนข้างมีสเปคมากๆเลยเนี่ย นะอาจารย์มองว่าแน่นอนท่านคุยท่านเลือกที่จะคบคนนี้แหละแต่แค่ยังไม่ต้องการผูกมัด อืมท่านเลือกไม่ใช่เขาเลือกท่านนะเนี่ยเออ นะคะท่านก็คุยกับเขาอ่ะท่านรู้ว่าคนเนี้ยก็ ก็มีโปรไฟล์ที่ดี เป็นคนมีเกียรติมีชื่อเสียงมีฐานะดีด้วย แต่นั่นแหละท่านก็ไม่ได้มองที่จะให้เขามาอุปถัมภ์อะไรมากมายนะถ้ามองเงี้ยเหมือนตัวท่านก็หยิ่งในศักดิ์ศรีในตัวเองทำมาหากินได้อะไรอย่างเงี้ยขอแค่เอออาจจะได้ประโยชน์ในความรู้แลกเปลี่ยนกันหรืออะไรหลายๆอย่างแบบนั้นมากกว่าก็ยังเป็นการพูดคุยกัน แบบในเชิงการเรียนรู้อาจารย์มองอย่างนั้นนะคะก็ถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับการเริ่มต้นความรักแบบนี้นะคะมันจะได้เหมือน รู้พฤติกรรมรู้ความคิดความอ่านของอีกฝ่ายให้มันถ่องแท้การที่จะอยู่ร่วมกับใครเป็นคู่ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะมันจะต้องมีการ เรียนรู้กันให้ลึกซึ้งพอสมควรนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ